วันนี้ได้มาเป็น อะไรนะ ยำแหนม ยำอะไรอะ ยำแหนมทอด นำข้าวทอดอะไรไม่รู้ ลืมชื่อ แล้วก็โรลกุ้งกับปลาทู มีหนังไก่ทอดข้าวเหนียว และอันนี้คือลวกจิ้มที่มองไม่เห็น
แกะได้ไง
อันนี้คือเบอร์เกอร์อันละ 10 บาท และห่อหมก นี่ เราจะกินลวกจิ้ม ยำ จำชื่อไม่ได้ นึกชื่อไม่ออกชั่วขณะ และหนังไก่ทอด และก็ข้าวเหนียว ซัดกันเลยดีกว่า บรรยากาศชิลๆ น้ำลายไหลแล้วจ้า น้ำลายไหลแล้วจ้า ไง อันนี้เจ้าประจำอยู่แล้ว อันนี้ขอแบบแซ่บๆ เดี๋ยวจะเอาขาขึ้น หงายท้องกรึบ พอฉันหิวแล้ว กินมั่งดีกว่า ไก่ทอด หนังไก่ทอด อร่อย อร่อยจริง พอ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน ชิม หมูลวกจิ้ม โอ้ย ชิ้นใหญ่จัด เธอ ช่วยเขาหน่อย เลอะเทอะอะ นี่ หมูลวกจิ้ม มีผักอันนั้นพอดีเลย อร่อย กินกับข้าวเหนียวอร่อย
กำลังจะกินอยู่
เดี๋ยวก่อน ไม่ โอ้โห หนังหมูเป็นยวงเลย อร่อย